สวัสดีครับผมมานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube นะครับ นะฮะก็โปรโมท Channel กันเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าการไว้เดี๋ยวคนจะดูคลิปไปนะครับ ดูคลิปไปจะได้ตามมาที่ Channel นี้ได้ถูกครับผม นี่ขยาบันนะครับขยาบัน บันนี่ก็แปลว่าขนมนะครับขยานี่ก็คือสังขยา นะครับผมคิดว่าเราครับคำนี้มาจากทาง มาเลทางอินโดนะครับเพราะว่าแถวนี้เขาทานกันเยอะมากนะครับ ขยานะครับ เรียกก็ขยาโทสก็ได้แต่ว่าอันนี้เป็นไม่ได้เป็นแป้งไม่ได้เป็นขนมปังที่หั่นแล้วมาปิ้งอะไรเงี้ย อันนี้เป็นขนมปังอบไส้ก็คงเป็นสังขยาครับผม ราคาก็ไม่ถึงเหรียญครับอันนี้ประมาณ เฉียดๆนะฮะ นี่ครับ เดี๋ยวมาชิมดูครับว่าเป็นไง นี่ครับมา ดูครับแกะซองออกมาแล้วนะ เดี๋ยวจะมาชิมรสชาติกันครับผม โอ้ค่อนข้างผิดหวังเล็กน้อยครับผมฉีกครึ่งมา ดูอย่างนี้เป็นน่าจะเป็นสังขยาแบบ ไม่น่าจะอร่อยเท่าไหร่นะ ไม่ใช่เป็นปันดันนะครับปันดันเนี่ยจะเป็นพวก ใบเตยนะครับฝรั่งมารู้จักทานผ่านทางมาเล เพราะงั้นครับไม่อร่อยอันนี้ไม่อร่อย ผิดหวัง แต่ว่าให้รู้จักทราบไว้ครับว่าขยานี่ครับ เวลาพูดถึงขยาเนี่ยแถวนี้ก็หมายถึงสังขยาคำเดียวกันกับของไทยนะครับนะ อันนี้ผ่านไปไม่อร่อย แต่ว่ามันมีสังขยาอื่นที่อร่อยกว่านี้เยอะนะครับตามร้านต่างๆอันนี้เป็นแบบคุณภาพไม่ดี นะ เราพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับเก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันครับสวัสดีครับ